ร้องเพลงชิงรางวัลไม้คานหลาวทองคำครับพี่น้องครับ ในเดือนเมษายนนี่ก็สิมีคือเก่าครับรางวัลหลายกว่าเก่าอีกครับผู้ใดอยากร้องนะครับเพลงนี้มักอ้ายสาหล่า กะทักมาในไลน์ในเฟซผมทักมาในคอมเมนต์นะครับเนาะผู้ที่ได้ที่หนึ่ง 1,000ผู้ใดรางวัลที่สอง700ผู้ใดที่สาม500ครับคือเก่าเลย ผู้ใดที่สี่ที่ห้าเอื้อนว่ารางวัลชมเชยนะครับ ได้กระเป๋ายาม เดชไม้คานหลาวครับไม่เยี่ยมเลยครับมักอ้ายสาหล่าครับ ที่สี่ที่ห้าเดี๋ยวผมส่งทางไปรษณีย์ให้นะครับ ที่หก ที่เจ็ดเดี๋ยวบัดที่หกที่เจ็ดได้เสียครับ เสียแบบที่ผมนุ่งอยู่นี่ละ นี่ผมนุ่งดูแล้วแต่ตัวนี้ไม่เยี่ยมเลยครับ 6 7เดี๋ยวผมส่งให้ครับก็มีเบอร์หน่อยเบอร์ใหญ่จังค่อยเรียกเอาย่ำใด บานนี้ผู้ที่แปดที่เก้าครับก็เอื้อนว่ารางวัลชมเชยแล้วเนาะ จะได้ผ้าแดง ครับผ้าแดง เดี๋ยวผมส่งไปรษณีย์ให้ครับสรุปแล้ว รางวัลชมเชยมีอยู่อัน6รางวัล นะครับวันที่หนึ่งเนี่ยได้เป็นเงินคือเก่านะครับ 1,100 700 500แต่ผู้ใดที่หนึ่งนะครับผมสิเชิญมาลองอยู่ค่ายบักมีเฮิม มาหาคู่เกียร์บักมีเฮิมอยู่ค่ายเพลงบักมีเฮิมลองในห้องอัดเลยครับเดี๋ยวพวกผม สิเบิ้งให้สิถ่าย MV ให้สิ mix เสียงให้ดีๆครับ เฮ็ดตัดต่อวิดีโอให้ครับ ผู้ใดสนใจนะครับก็ ทักผมนี่ละมาว่าโอ้ยขอ sound ดนตรีหน่อยว่าซั่น ขอ guideline หน่อยว่าซั่นเดี๋ยวผมส่งให้นะครับบาดนี้พิเศษคือเดือนเมษายนนี่ก็คือ มันสิมี2สไตล์ครับร้องใส่ sound ดนตรีแบบเก่าล่ะ กับอีกอันนึงร้องใส่กีตาร์โปร่ง ขันท่านมีพิณมีแคน ใส่หรือร้องแบบใดก็ได้ ครับเฮ็ดเป็นวงก็ได้หรือร้องอยู่ร้านอาหารไปขึ้นร้องเทิงเวทีก็ได้ว่าแต่ถ่ายคลิปเป็นถ่ายวิดีโอมาให้ส่งมาให้ผมก็ถือว่าอยู่ในโครงการ รายการเดียวกันเดี๋ยวผม ลงให้ในเพจนี่แหละครับ เดชไม้คานหลาวแฟนเพจนี่แหละผมก็ต้องมาตัดต่อวิดีโอ ใส่ตัวหนังสือใส่ ข้อมูลต่างๆให้ จังมือนี่ผมก็สิลงไปเรื่อยๆมีผู้ที่ส่งมาแล้วนะเดี๋ยวมือนี้ผมก็สิลงให้แล้วเพราะนั้น การส่งนะครับ ที่แรกก็ขอซาวดนตรีนำผม หรือ ขอเนื้อเพลงสินะทักมา ส่งขึ้นมาหาผมครับเป็น2สไตล์ เลือกเอาครับมักแบบลองใส่ซาวหรือดีดกีตาร์โปร่งใส่เฮ็ดเป็นวงใส่แบบใดก็ได้บ่ได้จำกัดครับไปใส่ mix เสียงดีๆในห้องอัดของใกล้บ้านท่านหรือของท่านเองก็แฮ่งดีเฮ็ดแบบใดบ่ได้จำกัดเด้อครับ บ่แม่นไม้ขีดไฟเนาะ ครับรางวัลหลายแบบที่ผมว่าล่ะ อันผู้ที่ได้รางวัลไปแล้วในรอบเดือนมีนาวังหันผมก็ส่งเงินให้แล้วเด้อครับโอนให้แล้ว ที่1ที่2ที่3กระเป๋าถุงยามนี่ถุงยามผมก็สิส่งให้มื้อนี้มื้ออื่นไปนี่ละผมขอที่อยู่ไว้แล้วครับ บาดนี้ ผมสิตัดสินในมื้อพุ่นละ มื้อวันที่ 29 เมษา 29 เมษาครับประมาณ5 ทุ่ม 6 ทุ่มผมเลื่อนเบิ่งว่าของผู้ใดได้รับการแสดงความคิดเห็นหลาย ผมก็ให้รางวัลผู้นั้นแหละครับรางวัลหลายครับ เอาผมลำดับให้ไป เงิน 1,700 500อัน ถุงยาม ถุงยามสอง เสีย สอง ผ้าแดงสอง รวมแล้วเก้ารางวัลพี่น้องครับ ส่งมาหลายๆเลยครับ ผมจัดให้อ่ะ <laughs> มันมักเด้อ คนมักนำกัน เอาจังคอยถาติดตามเด้อพี่น้องเด้อจังมือนี่ผมเดี๋ยวผมกสิลงผู้ที่เพิ่นส่งมาครับมีอยู่ครับผมเลี้ยงไว้อยู่ เฮ็ดแบบใดก็เฮ็ดครับพี่น้องมันม่วนเด้อมันมักเด้อ ครับซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อครับ กะจังค่อยเบิ่งกันไปว่า ในคลิปของผู้ใดสิได้ยอดคอมเมนต์ยอดแสดงความคิดเห็นหลายผมก็ให้รางวัลผู้นั้นแหละครับ รายการร้องเพลงชิงรางวัลไม้คานหลาวทองคำครับ พี่น้องครับสวัสดีครับ